สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับพี่ปอนะคะวันนี้กับ อ่าไม่ได้ลงคลิปสองวันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ายุ่งมากนะคะยุ่งกับอ่าทำบ้านนะคะ แล้วก็ภารกิจทางร้านนะคะ แล้วก็วันที่ไลฟ์สดก็เข้าไปแล้วก็ก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิป เพราะว่าต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็ อ่าไลฟ์สดเสร็จก็ดึกแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะคะ ว่าจะไปว่าทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน แต่ก็เลยแบบยุ่งๆก็เลยไม่ได้ถ่ายลงนะคะ วันนี้ก็ อ่าวันนี้จะไปอ่า ซื้อของค่ะ วันนี้จะไปซื้อของกับบอสแพลนะคะ ตอนนี้บอสแพลก็ลงกินข้าว เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง แต่ว่าแม่ปอกินแล้วแม่ปอก็เลยนั่งถ่ายอยู่เทิงรถนะครับ เพิ่นกำลังกินข้าวไปลงลงไปกินข้าวกับพี่เอนะครับแม่ปอก็เลยอยู่อยู่บนรถ วันนี้เราจะไปซื้อของนะคะ หาดูเสื้อผ้า อ่าเมื่ออื่นเพิ่นจะ อ่าถ่าย เอ็ม วี ค่ะ ถ่าย เอ็ม วี จะเป็นเพลงอะไร หรือจะเป็นอ่ามิวสิกวิดีโออะไรต้องรอติดตามนะคะ พรุ่งนี้จะถ่ายถ่าย เอ็ม วี ค่ะ ถ่าย เอ็ม วี นะคะ เป็นเพลงใหม่ของคุณแม่แพรวพราวแสงทองของเรานะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามด้วย ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังนั่งทานข้าวอยู่ค่ะ รอคุณแม่แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ คุณแม่ก็ นั่งกินข้าวอยู่ร้านนี้นะคะ เพราะว่า แม่ปอกินแล้ว อิ่มพอดีเพิ่นกับมาหาบก็เลยว่าเออเดี๋ยวบ่กินหรอกพ่อจะนั่งถ่ายอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในรถนะคะ ก็ได้เพิ่นก็ลงไปกินข้าวกับพี่เอนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะเดินทางกันนะคะ
หัวหน้าใจดีแมันบ่ ใจดีบ่หักจักบาทแมันบ่ ดอกเขาเบาได้ห้าบาท บ่เอา ห้าบาทบ่เอา เอาจักบาท เอายี่สิบถอยไปยี่สิบ เป็นอย่างก็ถามว่าเป็นอย่างเขาคือบ่ใหญ่วงตี เป็นอย่างคือบ่ใหญ่วง เออ กันบ่ข้านี่ นี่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  เอามึงหูหนวกบ่แม่นบ่ ไอ้กูถามได้ถอะทุกทีว่ากันยังโดนแท้ เป็นอย่าง มันปวดคอ กูเชิญบอกโดนนกก็อ้าปากยี่ห้ามึงแม่งมันไม่ขี่ทุกกูสาม
บอกเอด้วยอยู่หมองใดแม่
ถึงวงเวียนเลย
ตัวแล้ว ได้ ไม่หลัง
วงเวียนแล้วเลี้ยวซ้าย
มึงมาอยู่นี่จักปีแล้ว อาจจะโอ้ยมาพับปีเด้อ ปีแรกเออปีแรกนี่แหละ
ตอนนี้เรากำลังไป
มึงคิดดีแล้วบอกมึงอยู่กับแพ้พาว
ซื้อของนะคะ
เอาเกิดขึ้นมาแต่เด็กสนะ
โดย
เอากูบ่ได้คิดดีเลยนี่
บีสองค่ะ
กูอยู่นี่เจ็ดปีเป็นอย่าง
ดีค่ะ
กูบ่ได้ออก เอาก็จะไม่ได้ออก
ไปเลยค่ะเหยียบเลยค่ะ
บ่บ่ย้อนหัวหน้า
อ้างเมืองตลอด
เป็นอย่างกูเป็น
เทิงเมืองเทิงหัวพี่น้อง
นี่แหละย้อนคอยอยากอยู่นี่แหละ เป็นอย่าง ของคอยบ่มีแอร์คือเจ้า มึงก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเด้ ไม่อยากสามเลี้ยง กับเกย์ มึงก็ช่องลมกูเห็นบ่ เมื่อนั้นนะว่า เป็นอย่าง เมื่อยายนนท์กับผู้ใหญ่บ้านนะว่า เออ
นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ โอ๊ยห้องข้างในค่ะแม่
เดี๋ยวค่ะแม่ มันเปิดอยู่บ่
เปิดอยู่ค่ะ
โอ้ยอย่ารอดเลย
<laughs> เบิ้งตลกกันดิ
เอากินกาแฟกินฮะที่เตียงมันกินอย่างนอนนอน
เออ ถึงร้านแล้วนะคะ เราก็จะมาดูชุดกัน
อืม
มันก็มีขนมันอย่างนี้
ต้องมันแดง ดำ อ๋อแดงเขามีแล้วเขาลืม
อันนี้ต้องมาดูชุดนะคะของคุณแม่
ให้ไม่ปอเลือกเขาเลือกเขานั่งตั้งสติกันพออยากนอน
เปรี้ยว
ตื่นนอนตื่นสวยเติบ ตื่นที่หลังลูกอีก
คือนอนเร็วอยู่
ตอนลูกนอนนอนก่อนหมู่
ตื่นดูบ่เมื่อคืน
ชุดเยอะมากเลยค่ะ อันนั้นคนใส่นะครับ คุณ
ตั้งใจตลาดแล้วค่ะ เลือกว่าแม่เลือกเลือก
เดี๋ยวขอเวลาเลือกกันนะครับ เพราะว่าชุดเยอะมาก เดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าคุณแม่จะได้ชุดไหนนะคะ นี่นะคะ เป็นตลาดอินโดจีน พิษโควิดค่ะ แต่ละร้านก็
เงียบมาก
ปิด ไม่ได้เปิดขายเยอะเลยนะคะ เพราะว่า คนก็ไม่ค่อยมีเงียบๆ ก็เลยแบบว่าเศรษฐกิจซบเซาไปหมดเลยนะคะ แต่ก่อนแถวนี้มันจะแบบว่าเป็น
น้องเสาร์อาทิตย์เหมือนวันอาทิตย์เนี่ยที่ปกติวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะแบบหลายมากเลย
อ่า เสาร์อาทิตย์นี่คือเต็มนะคะ คุณแม่กำลังเดินซื้อของ ปกติเสาร์อาทิตย์คือจะเต็มหมดเลยนะคะ คนเต็มถนนเลยนะคะ ร้านค้าก็เต็มค่ะ แต่เขาก็ ไม่เปิดกันนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าโควิดนะคะ ก็กระทบไปหมดเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะมาซื้อ ผ้าไปตัดชุดนะคะ ตื่นแล้วเหรอคะ
คือเราแต่ว่าฮ้อนพี่น้องฮ้อนปานนี้โควิดมันคือว่าตายถามแน่ถามแน่
เออคือว่าใต้ถึงร้านแล้วค่ะ
ฮ้อนอีหลี
ร้านผ้า นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยจัง
ไปซื้อผ้าอะไร ค่ะแล้วก็
ทำได้ค่ะ
อันนี้เป็นร้านผ้าประจำของสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ พี่แพรวพราวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านร้านผ้านะคะ
จริงเหรอจำจำไม่ได้ไหม
ประจำของแม่ปอมาซื้อที่นี่ประจำนะคะ
จำได้แล้ว เห็นตาพี่
ร้านเติมไหมไทยนะคะ
เพียงแต่ตาก็จำได้แล้ว
คุณแม่ก็จะมาดูผ้าไปตัดชุดนะคะวันนี้
เบิ่งอยู่มือค่ะ
เดี๋ยวเลือกผ้านะคะ
คุณพ่อนะก็สิลงโลกคักแล้วพี่เนาะคุณพ่อนะ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบ ผ้าไหมนะคะ ตัดเป็นแฟชั่นนะคะ ตัดสำเร็จนะคะ
จริงสวยกว่าพี่
อืม อืม
เห็นตาตาเห็นตาตาเด้อ
จริงโลดก็พี่
อืม นะคะ
ปกติดูดูแต่
เดี๋ยวเลือกผ้ากันนะคะ ขึ้นรถแล้วพี่น้อง ฮอ
ฮ้อนตับแตก
อนฮ้อนพี่น้อง จนเปียกว่านี่พี่น้องเอ้ย
เปียกอีหลี
ก็เลยพากันย่างอันฟ้าวซื้อของแล้วก็ฟ้าวขึ้นรถเลยนะคะ คุณแม่เพิ่นฮ้อนแฮงพุ่น นั่งอยู่หน้ารถเพิ่นเลย
ฮ้อนอีหลีพี่น้อง
จนเหงื่อแบบเหงื่อไหลใครอะ
ฮ้อน ฮ้อนจนแบบว่าที่ว่าสิไปอัน โรบินสันต่อเด้
เออ
มันไปหาเบิ่งรองเท้า
อืม
แต่ว่าบ่ไหว
เมื่อยบ่ไหว
แม่นจอดรถไว้ข้างข้างหน้าย่างเข้าไปยินในหันกลับเข้ามาก็ต้องมานั่งในรถก็ฮ้อนอีกอ้ายบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวจังซี่แหม
ฮ้อนแฮง
คือแบบมันเปียกไปเบิดเลย เปียกไปเบิดเลย
บ่มีอารมณ์ย่างเลยพี่น้องบ่มีอารมณ์แบบ
เมื่อเมื่อเมื่อถนอกเมื่อเฮือนเมื่อเฮือน
เออ บ่ได้มีอารมณ์สุนอันที่คุยกันไว้คือแบบว่าจะมาเดินซื้อของด้วยแล้วก็ย่างเลาะจั่งซี้นะพี่น้องซื้อของใช้นู่นนี่นั่นว่าเท่านั้น
อืม อันนี้ไปตามจุดเลยจุดสิซื้ออันนี้จุดนี้เมื่อใช่ไหม
เออ ไปดูชุดเสร็จขึ้นรถไปซื้อของร้านนั้นขึ้นรถแล้วก็เนี่ย
อืม
ซ้ำนี่พี่น้องมันย่างเลาะบ่ได้มันร้อนแฮงอากาศนะฮะแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศที่ตลาดว่าพิษโควิดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันแบบว่ากระทบหมดเลยนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็
อืม
เนาะแม่เนาะบ่บ่ค่อยเปิดร้านกันแต่ว่าขนาดมื้อนี้เสาร์อาทิตย์ต้องเต็มเนาะ
อืม
เสาร์อาทิตย์ต้องเต็มนะคะ เคยดูมา โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ
จ้า ฮะ
วันนี้แล้วก็ตอนนี้พี่เอกมาซื้อของฝากนะคะ มาซื้อของฝากพี่เอกกำลังลงไปซื้อของฝากนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ โอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อน นะคะ ก็เตรียมตัวนะคะที่จะถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็เลยต้องเตรียมของซื้อของกันใหม่นะคะ แล้วก็ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำนะคะ ก็เลยต้อง เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เพื่อความปังนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามด้วย แล้วก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อยแห้งพี่น้องบ่มีแห้งเบาบ่มีแห้งแล้วเมื่อยฮ้อนแดด
เมื่อตัวเพิ่นใช้พลังงานหลายมื้อคืนกับผัวเพิ่น
โอ้ยพากันเมียนขอ
อื ม
ง เซลดีดี นะคะ โอเคค่ะยังไงก็ฝากช่องแม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วไงเข้าไปดูก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้แม่ปอจะไปทำคลิปคู่จิ้นนะคะ จะไปสอบถามความ เอ่อความรู้สึกของทั้งสองคนนะคะ คู่จิ้นจะเป็นใครต้องคอยดูนะคะ คู่จิ้นเป็นคู่ไหนนะคะเพราะมีหลายคู่มากนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบายค่ะ